แผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าพิษณุโลก เมืองเก่าพิษณุโลกเป็นชุมชนโบราณริมแม่น้ำน่านที่มีการตั้งถิ่นฐานต่อเนื่องตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีความสำคัญในฐานะที่เคยเป็นราชธานีในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เป็นสถานที่พระราชสมภพและที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมีบทบาทเป็นศูนย์กลางการปกครอง การทหาร การคมนาคม การค้า และศาสนาของภูมิภาคมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ โบราณสถาน ศาสนสถานทั้งในพื้นที่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ระบบผังเมืองที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา อันมีหลักฐานเป็นคูเมืองและซากกำแพงเมืองที่หลงเหลืออยู่ทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ของบริเวณเมืองเก่า ศิลปกรรมโดยเฉพาะพระพุทธชินราช สถาปัตยกรรมอาคารราชการ อาคารพาณิชย์ยุคโมเดิร์นริมถนนนเรศวรและถนนเอกาทศรถ และบ้านไม้พื้นถิ่น รวมทั้งวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำ สะท้อนผ่านงานเทศกาลและประเพณีทางศาสนา เมืองเก่าได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกและภายในที่สร้างความเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ ซึ่งส่งผลต่อกายภาพและสภาพแวดล้อม การอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าวางเป้าประสงค์ไว้หลายประการ ประการแรก เพื่อที่จะรักษาคุณค่าและคุณภาพของสถาปัตยกรรม จึงควรสงวนรักษาอาคารที่มีคุณค่าและปกป้องภูมิทัศน์เมือง ด้วยการเรียนรู้และการมีส่วนร่วม การใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์และทางกฎหมาย โดยการกำหนดมาตรการและแนวทางในการอนุรักษ์ ประการที่ 2 เพื่อที่จะสืบสานและต่อยอดคุณค่าและความสำคัญของสถาปัตยกรรมและมรดกทางวัฒนธรรม จึงควรฟื้นฟูและส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรม ด้วยการพัฒนาเนื้อหาคุณค่าเมืองเก่าให้เชื่อมโยงกับกิจกรรมต่างๆ และการยกย่องเชิดชูเกียรติผลงานการอนุรักษ์และพัฒนา และประการสุดท้าย เพื่อที่จะรับมือสถานการณ์และปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ เมืองเก่าจึงควรบริหารจัดการเมืองทั้งทางกายภาพ สภาพแวดล้อม และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นแนวคิดของเมืองอัจฉริยะด้วยการส่งเสริมบรรยากาศเมืองเก่า การสงวนรักษาต้นไม้ท้องถิ่น และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ รวมถึงการประสานการทำงานของภาคส่วนต่างๆ แผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าพิษณุโลก จึงกำหนดวิสัยทัศน์ของแผนไว้ดังนี้ ส่งเสริมคุณค่าเมืองเก่า โบราณสถาน ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม วิถีชีวิตชุมชน พัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ปรับปรุงกายภาพเมืองเก่า เพื่อคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในเมืองเก่า แผนปฏิบัติการมีระยะเวลาในการดำเนินการระหว่างปีพุทธศักราช 2569 ถึง 2580 กำหนดวัตถุประสงค์ของแผนปฏิบัติการดังนี้ 1. เพื่อกำหนดแนวทางและมาตรการฟื้นฟูเมืองเก่า 2. เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและความตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญเมืองเก่า 3. เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยส่งเสริมบรรยากาศและรองรับกิจกรรมเมืองในพื้นที่เมืองเก่า 4. เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยใช้ฐานทุนทรัพยากรในพื้นที่เมืองเก่า 5. เพื่อพัฒนาองค์กรและกลไกบริหารจัดการการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า แผนปฏิบัติการประกอบด้วย 5 แผนงานได้แก่ แผนงานที่ 1 อนุรักษ์และฟื้นฟูเมืองเก่าให้เกิดแรงดึงดูดและมีชีวิตชีวา แผนงานที่ 2 เสริมสร้างการเรียนรู้และการมีส่วนร่วม แผนงานที่ 3 พัฒนากายภาพและสิ่งแวดล้อม แผนงานที่ 4 ส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว และแผนงานที่ 5 พัฒนาองค์กรและกลไกบริหารจัดการการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า การดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าพิษณุโลกดังกล่าวให้เกิดเป็นความสำเร็จ นอกจากจะอาศัยการขับเคลื่อนของจังหวัดพิษณุโลกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว ยังต้องได้รับการสนับสนุนและการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ประชาสังคม และที่สำคัญคือประชาชนชาวพิษณุโลก โดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณเมืองเก่าพิษณุโลกทุกท่าน เพื่อเป้าหมายสูงสุดในการรักษาเมืองเก่าพิษณุโลกให้อยู่อย่างมีคุณค่า ควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองพิษณุโลกในอนาคตต่อไป